สวัสดีนะครับพบกับผมนายปอนปันนะครับ วันนี้เราจะมาหาแร่กันนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เปิดร้านหาแร่นะครับผม ก็คลิปต่อจากนี้จะเป็นการอัดตอนหาแร่มานะครับ อาจจะมีคำหยาบบ้างอะไรบ้างนะครับ ต้องขออภัยที่นี้ แล้วก็คลิปนี้ไม่ไม่เสียงดังนะครับ แต่แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับ ใช่ แนะนำให้ใส่หูฟัง แล้วก็พวก fan art นะครับ ผมจะแปะไว้ท้ายคลิปนะครับผม ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ fan art ถ้าใครอยากส่งก็สามารถส่งได้ใต้ Discord ใต้ Description นะครับ หรือทาง Twitter นะครับ Hashtag PonPun เอฟ เอ นะครับ ใช่ไหม ใช่มั้ง ถ้าขึ้นไว้บนจอ เดี๋ยวขึ้นไว้บนจอนะฮะ คราวที่แล้วลืมขึ้น ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ งั้นไปเริ่มดูคลิปกันเลย Let's go
ไข่ดาวนี่เอกสตาร์ปะ
What the fuck
ไม่ใช่
เดี๋ยว
เอกสตาร์เฮีย
ไฟเอก
ไฟเอกเฉย
เอกสตาร์
อ๋อ
ไฟเอกนี่ไฟเอกหรือไฟเอ้ย
ไข่บินอะไข่บิน
เอกสตาร์
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงไฟเอกหรือไฟเอ้ยว่าซ่า
<laughs>
ไม่หมอบอสเล่นเครื่องเหรอวะ
เอ้ยอ้าวเฮ้ยมีกระป๋องพอดีเลยหนุกละมึงเมื่อกี้เพิ่งสั่งไปสั่งเบอร์เกอร์มามาให้เป๊ปซี่กระป๋องมา
พวกเราจะชิบหายกันหมด
ใช่ไหม คำว่าอะไรคำว่ากูดใช่ไหมก็แต่ว่าดีกว่า
กูดเออ
กูเดอ
Better better
กูเดอกูเดส
smooth sleep like butter
กูเดส
กูดเดส
สมูทไลท์ไปเลย
sleep ต่างหากโอ้ sleep like
สลีปไล ท์ไซ
butter ใช่โอ้ยโอ้ยเหี้ยเลย
สลีปไลท์ไซมอน
คือผมต้องเขียนยังไงเนื้อเพลงเป็นภาษาไทยผสมอังกฤษเหรอฮะ
อืม
โคตรเหี้ยเลย
ก็ต้องเนื้อเพลงไทยมันจะเขียนในเกาหลีไปละ
เดี๋ยวไดนาไมต์เพลงเพลงอังกฤษ
เออวางมันเพลงกินใช่ไหมต้องเขียนในไทยไปเลย
เดี๋ยว โอ้โหทำไมกลับมาก็เจอไอ้กายเห่าเลย
ไก่เห่า
โอ้ยเหี้ยโดนทุบไปแล้ว
อะไร
บอง
เหี้ย
กาเบก ทุกวันนี้ฝนไม่ตกเลยมันมันเลยไม่ง่วงวะ
ไม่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 
วันนี้ฝนตก
ง่วงตลอด
ไม่จะปกติง่วงตลอดเลย
ไม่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  ถ้าบอกว่าถ้าฝนถ้าฝนตกแล้วมึงง่วงแปลว่า
ไอ้แงะแงะแงะ
ฝนตกตลอดทั้งปีว่า
อุ้ยเหี้ยฝนตก
แงะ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 
ว่าว่าว่า
แงะแงะอยู่ไหน
อยู่ในถ้ำมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
อ๋อเหรอเขาเขาเอา shulker อันเก่ามาคืนนะเขาวางไว้ที่ร้านนะ
ร้านไหน
เออว่ะกูยังไม่ได้ไปใบ
อันสีแดงที่เคยเอามาหาทิ้งไว้อะ
ร้านไหน
กูยังไม่ได้ไปเอาใบไม้เลยดิ
ร้านหาแร่มันเป็นร้านตอนนั้นแกเอาแร่มาส่งแล้วตอนนั้นเขาไม่ได้เอา shulker ไปให้ไง
เป็นสีแดงหรือสีดำ
สีแดงสีแดง
ดำเข้มหรือดำอ่อน
<laughs> ต่อย
แดงเอง
<laughs> อ๋อแดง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 อ๋ออ๋ออ๋อ
บอกแดงยังจะแดง ยังจะดำเข้มดำอ่อนอีก
แดงแบบไหนแดงแบบไอ้นุ้ยหรือแดงแบบเลือด
แทงหน้าไป
แทงครั้งเดียวหรือแทงหลายครั้ง
อยากโดนหลายครั้งเปล่า
เฮ้ย
โอ้ยน่ากลัว
ได้ได้ได้
น่ากลัว
น่ากลัว
นี่สุนัขตอนปิ้ง
อ๋อ
เวท
ครับ
ปวดลูก
ถ้ามีนกเงือกนะผมว่านะอลังการแน่
โอ้
ส่ง
ที่หอยละ
นกเงือกเป็นไงวะลืมไปละ
เดี๋ยวผมส่ง
ที่มีหางมีหางเป็นปลา
แก้วที่มัน
มีหางเป็นปลา
สัตว์
อ๋อนกเงือกอ๋อ
ฮะ
ลูกเคน
ฮะที่มีหางเป็นปลานะ
เนี่ยเงือกเงือกพี่แม่งภาพแรกที่นึกมาในหัวนางเงือกอะไรวะนางเงือกเครียดเลยเนี่ย
มีหางเป็นปลา
ก็จะเป็นวิลเลเจอร์มีหาง
อยู่ดีแม่งก็นางเงือก
เป็นเป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านในน้ำแล้วก็เป็นนางเงือก
เออเป็นนางเงือก
นางเงือก
เป็นนายเงือก
นางเงี้ย
เฮ้ย
อะไร
อะไรวะ
กูเลี้ยงตัวอะไรบ้างวะเนี่ย
กลัวกลัว
ชุกกะ
หลายตัวในแพ
กะชะกะฮูกะฮูกะฮูกะชะกะ
เออนั่นแหละมีกระตัวนึง
เจ็บอ๋อไม่เจ็บหนัก
ที่มีคนถามไปเลยพี่ลักกี้ทำไมถึงตัวเรืองแสงครับไปจุ่มโกมั้งเฮียจุ่มโกอิงมา
ก็ไม่ต้องไม่ต้อง
เสื้อเสื้อผมซักด้วยโกอิงครับไอ้สัตว์
ไม่ได้หิวแสงครับ
มันมีแสงอยู่แล้วเออว่ะเนี่ยเนี่ย ผมไม่ได้หิวแสงนะครับตัวผมเรืองแสง
หมอวอสนี่ไง ผมไม่ได้หิวแสงครับมือผมมีแสงอยู่แล้ว
อะไรวะ
อ้าวพี่โซจะแตกอีกแล้ว
ฮะ
ว้าวว้าวว้าว
ใช้คำว่าตายก็ได้กายใช้คำว่าตายก็ได้
ไอ้นี่ก็จะแตกอย่างเดียวเลย
อืม
ผมเปล่า
ไว
สมชื่อไอ้ไก่จริงๆเลย
อะไรวะ
ไก่
อัปเดตรีมูฟเสียงท
เฮ้ย
เฮ้ย
เรารู้แล้วว่าทำไมลามะถึงไปอยู่ข้างบน แพะแม่งวิ่งชนลามะปิวขึ้นข้างบนเลย
อ่าฮะ
เหินห่าวเลยเดียว
ว้าว
เหินห่าวของจริง
เหินห่าวมันดีมากไม่ใช่เหรอ
เหินเลยภาษาไทยเนี่ยแหละ
ำเหินห่าว
เหินห่าว
เหม็นด่ามาดาวดึง
นำใดดาวดึง
โอเคหมดเวลาของไซมอนละ
มันเจอความเคลียร์ที่หอยไก่เดี๋ยวส่งไปกระท่อมให้ลงเอาไว้ต้มกินผสมโค้กเล่นเล่นคอมโอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอพี่เสกอะไลฟ์ไลฟ์สามวันติดอะเจอกายเจ็ดวัน
ไม่นอนเลย
ไลฟ์แม่งอยู่งั้น
แต่งแต่งไลฟ์แต่งเพลงเจ็ดวัน
สนทนาธรรมเจ็ดวันเจ็ดคืนไอ้เหี้ยยังงานบวชไอ้สัตว์
เอ๊ะ ไม่มีใครได้ยิน
โชจินทำอะไรได้วะ นิวไม่โชจินนี่เลย โชจินต้องใส่อะไร
ส่งให้ไซมอนกินตอนฝนตกอ่ะโอ้โหเฮียหลับเจ็ดวันเจ็ดคืนเพิ่งตื่น นี่ซึมซึม
จริงนะบอกเลยซึม
เฮ้ยนี่เซิร์ฟเราจะห้าพันวันแล้วเนี่ยโอ้เฮีย
สี่ทุ่ม
ผมได้เล่น ISMP ห้าพันวัน
เหนื่อยได้เฮียนอนไปนอนมาไอ้สัส
เออนอนไปนอนมามืดนอนมืดนอน
เอ้าก็ไม่ได้อัศวินดิ
น่าจะ setting เซิร์ฟเวอร์ไว้ว่าเอออย่าอย่าให้วันไหลมันอันเนี้ย ตอนไม่มีใครอยู่
นั่นแหละแค่ตัวเลข
เอาไว้ขิงเด็กแต่มัน
เดี๋ยวก็มีคนโผล่ไปหรอกอะไรเล่นในแค่นี้
โอ้ย
ไปเล่นให้ได้ก่อน
ถ้ามึงพูดอีกมึงมาตบกับกูตัวต่อตัวมาไอ้สัตว์
มัดมาเลย
จบ อ่านเฮีย
กูส่งไซมอนลงสู้
ทับแม่งเลยเดียวจบ
ศึกชิงเจ้ายุทธภพ
ท่าบอดี้สแลมเหี้ย
บอดี้สแลม เฮียเลย
ไซมอนจะท่าบอดี้สแลม
แล้วก็มีเพลงโปเกมอนขึ้นมา
จะออกไปแต่ออกไม่ใช่เหรอ
What the fuck
What the fuck
ไม่ใช่
ก็บอกแล้วที่ดรเต็งชี้ชี้นิ้วขึ้นมาไม่ใช่หนึ่งโธ่บินขึ้นไอ้เหี้ยเราบินไม่ได้ไอ้สัส
ไม่
สตาร์เฮ้ยเฮ้ยไม่รู้เรื่องเหี้ยมันก็ตายหาดิสัส
ไม่
ชี้ข้างบนนี่ไม่ใช่บินขึ้นอีกนะนู่นบินขึ้นไปแล้วมึงเอาถุงมือไปให้นู่นให้กัปตันมาเวลดีดนู่นไอ้สัตว์จะได้ไม่ตาย
ไอ้เหี้ยทำไมไอ้เหี้ยฉันเป็นสไปเดอร์แมนแล้วก็มีทำนองขึ้นมาถึง
เป็นสไปเดอ
เอแม
ร์ แมนมูน
อุ้ย ตกใจ ไม่ไม่วิ่งวิ่งผ่านไอเบไอ biome เขียวๆในถ้ำอะแล้วไม่แล้วเหยียบไปมันไม่ใช่ใบไม้ เออเหยียบไปไม่ใช่มอส
เขียวปื้อ
โอ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่
ตุ้มเลยครับผมใหม่
ตุ้มสับหลุบ
คิดว่า creeper มันตู้แล้วมันกลายเป็น black hole
โอ้โห
ลุงวัด
The fuck
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่
ผมแนะนำให้ creeper เป็นเอกภพไป
โอ้ shulker box เอาเอาโยน shulker box ทิ้งลงน้ำเฉย
ครับ มันก็จะกลายเป็นลูปๆไปนะ